ดูก่อนว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาแนะนำขนาดไหนย้ำนะปีที่แล้วช่วง สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยเรายังไม่ค่อยได้ฉีดวัคซีน นะตรวจ antigen test ก็ยังน้อย ปีที่แล้วข้อแนะนำวันวาเลนไทน์มีเพศสัมพันธ์งดจูบปาก งดจูบปากเลยครับเพราะว่าจูบปากอาจจะแพร่เชื้อได้ ให้ไซส์ซอกคอก็พอนี่เห็นไหมฮะ งด oral sex และทางทวาร oral sex ทางปาก ทางทวารทางก้นใช้ช่องทางธรรมดาก่อน <laughs> ช่องทางพิเศษนี้หยุดก่อน เพราะอาจจะแพร่เชื้อได้ทั้งทางปากและทางทวารสวมแมส หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่มีเพศสัมพันธ์โอ้โหเนี่ยผมไปลองมาแล้วแทบจะเป็นลม <laughs> หายใจไม่ทัน แค่พูดจัดรายการนี่หายใจไม่ทันเลยใส่หน้ากากนี่เขาบอกว่ามีเพศสัมพันธ์แนะนำปีที่แล้วสวมหน้ากากอนามัยท่านผู้ชม อยากรู้จริงๆว่า เคยมีใครลองแบบนี้บ้างนะใครลองลองคอมเมนต์มานะใน TikTok หรือ Facebook ของเราหน่อยว่าเป็นยังไงนี่ปีที่แล้วแนะนำขนาดนี้ อย่าหันหน้าเข้าหากันโอ้โหนี่ก็ ทำคลิปนี่หลายคนตกใจว่าทำยังไง ถ้าเปิดผู้ชายหันไปทางผู้หญิงหันไปทางเนี่ย จะมีเพศสัมพันธ์ยังไง <laughs> คือก็ไม่เห็นกันนะไม่เจอกันว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นคนหนึ่งหันหน้า อีกคนนึงก็หันตามนี่นี่คือวิธีการ เขาบอกว่ากะลามาสูตรเนี่ยแบบกวางเหลียวหลังนี่นะครับนี่นี่ข้อแนะนำปีที่แล้ว ลึกซึ้งขนาดนี้ยังไม่พอ ยังมีข้อแนะนำเสริมนะท่านผู้ชมครับนี่ เขาบอกว่า ก่อนและหลังเสร็จกิจต้องอาบน้ำ หลายคนนึกภาพเลย ทำไมวัยรุ่นเวลาไปเที่ยวอาบอบนวดนี่แบบนี้เลย ก่อนหลังต้องอาบน้ำอันนี้ไม่ใช่อันนี้กรณีกับคู่รักที่บ้านเลยก็ต้องแบบนี้เพราะเชื้อโควิดมันอาจจะติดตัวได้ ก่อนที่จะแบบมีเพศสัมพันธ์เข้าห้องน้ำอาบน้ำให้เรียบร้อย เสร็จกิจแล้วอาบอีกรอบนี่ แถมใช้เวลาให้น้อยที่สุดโอ้โหอันนี้ฝืนใจสุภาพบุรุษมาก ประเภทแบบนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำนี่ แต่ว่าช่วงโควิดเขาบอก นะครับเป่าปี๊ดก็ซัดเลยไม่ต้องไปเล้าลมไม่ต้องไปอะไรมากยิงประตูเลย นี่คือข้อแนะนำ ช่วงวาเลนไทน์ปีที่แล้ว ช่วงที่ยังมีการระบาด นะของเชื้อโควิดหนักนะครับ ประชาชนก็ยังไม่ค่อยได้ฉีดวัคซีนนะครับ antigen test kit ก็ไม่ค่อยจะมีตรวจเพราะฉะนั้นแนะนำขนาดนี้เลยเอาให้อยู่หมัด แต่ปีนี้ครับท่านผู้ชมครับสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ปีนี้นี่นะครับ การฉีดวัคซีนของประชาชนก็ฉีดกันเยอะนะครับและที่สำคัญเนี่ยเชื้อโควิดก็ส่งผลต่อเรื่องจำนวนผู้ป่วยหนักผู้เสียชีวิตลดลง นะครับและที่สำคัญมันมีเรื่องของการตรวจคัดกรองเนี่ย ที่ได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นปีนี้ข้อแนะนำก็คือ นะครับ มีเซ็กอย่างปลอดภัยในวันวาเลนไทน์ถ้าเกิดมีพฤติกรรมไปเสี่ยงมา ต้องตรวจ antigen test kit ก่อนมีเพศสัมพันธ์นี่ ขอแค่นี้ ขอแค่ตรวจ antigen test kit เนี่ย ขอแค่นี้ ระหว่างที่กำลังเล้าโลม ปกติจะขอเวลาไปสวมถุงยางปีนี้บอก น้องขอก่อนขอตรวจ antigen test kit ก่อนขอสิบห้านาทีพอรู้ผลค่อยมาต่อ <laughs> ขอแค่นี้ ขอตรวจ antigen test kit ก่อนนี่ กรณีมีความเสี่ยงนะ ขอแค่นี้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ antigen test kit ก็หาซื้อได้ง่าย ถ้าซื้อเป็นกล่องเป็นแพ็คเนี่ย บางยี่ห้อนี่เหลือกล่องละไม่เกินสี่สิบบาทก็มีนะเเพราะฉะนั้นพกไปเลย ปกติสมัยก่อนพกถุงยาง <laughs> พก antigen test kit เลย จะมีเพศสัมพันธ์น้อง ขอตรวจ antigen test kit ก่อน ขอสิบห้านาทีให้ผลออกก่อนนี่ แล้วที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับเขาก็บอกว่านะข้อแนะนำนะครับ สำหรับการมีเพศสัมพันธ์การแสดงความรักการไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่ในช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ยวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยอย่างแรกเลยฉีดวัคซีนตามเกณฑ์ซะ นี่คือสำคัญสุดละ ในช่วงนี้ คือการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์ ท่านผู้ชมครับณปัจจุบันเนี่ยฉีดวัคซีนสะสมนี่นะของประเทศไทยเนี่ยร้อยกว่าล้านโดสแล้ว เข็มแรกในประมาณห้าสิบกว่าล้านโดสก็จะเหลือประมาณสิบกว่าล้านคนที่ยังไม่ฉีด และตัดสินใจว่าจะไม่ฉีดเพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนใจมาฉีด เพราะอะไรครับฉีดแล้วไม่ได้หมายความว่าจะปลอดจากการติดเชื้อนะแต่ฉีดแล้วถ้าหากติดเชื้อโควิด โอกาสที่จะอาการหนักโอกาสที่จะเสียชีวิตมันจะได้ลดน้อยลง ต่อมาครับประเมินไทยเซฟไทย ผมเคยแนะนำเจาะลึกไปแล้วรายละเอียดไทยเซฟไทยก็เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ไทยเซฟไทยนี่แหละไปดูรายละเอียดเลยครับท่านผู้ชม ว่าการประเมินเขาแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อนี้ทำยังไงบ้าง เราจะได้รู้เลยว่าเราเสี่ยงหรือเปล่า และระมัดระวังสถานที่เสี่ยงเช่นร้านอาหารกึ่งผับบาร์ แน่นอนครับ